ในดินแดนที่จังหวะหัวใจของผู้คนเต้นเป็นจังหวะแซมบา และศาสนาไม่ได้สถิตอยู่ในโบสถ์วิหาร แต่อยู่บนผืนหญ้าสีเขียวขจี บราซิล คือเบ้าหลอมที่เทพเจ้าแห่งฟุตบอล ถือกำเนิดขึ้นจากหยาดเหงื่อและคราบน้ำตา แต่ภายใต้แสงสปอตไลท์ที่สาดส่องลงมายังเหล่าซูเปอร์สตาร์ ยังคงมีเงาหนึ่งทอดยาว เงาของบุรุษผู้ปรารถนาในเกียรติยศแห่งราชัน แต่ปฏิเสธที่จะลงสนามรบ เขาไม่ใช่แค่นักต้มตุ๋นธรรมดา แต่เขาคือศิลปิน ผู้เปลี่ยนคำโกหกให้กลายเป็นงานศิลปะ เปลี่ยนห้องแต่งตัวให้เป็นเวทีละคร และเปลี่ยนความคาดหวังของคนทั้งโลก ให้เป็นความว่างเปล่าอันแสนหวาน นี่คือเรื่องราวของคาร์ลอส เอนริเก ราโปโซ หรือที่โลกจารึกนามเขาว่าไกเซอร์ ชายผู้ครองอาชีพนักฟุตบอลอาชีพยาวนานกว่าสองทศวรรษ เซ็นสัญญากับสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วโลก แลกเสื้อกับตำนาน และเป็นที่รักของแฟนบอลนับล้าน โดยที่แทบจะไม่เคยเตะฟุตบอลจริงๆ ในเกมการแข่งขันเลยแม้แต่ครั้งเดียว หากเปเล่คือราชาผู้ทรงธรรม ไกเซอร์ก็คือมหาจักรพรรดิในมิติคู่ขนาน ผู้พิสูจน์ให้เราเห็นว่าในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยภาพลักษณ์ บางครั้งความจริงก็เป็นเพียงสิ่งที่ถูกสร้างขึ้น และเขาก็คือสถาปนิกผู้ก่อร่างสร้างภาพมายานั้นขึ้นมาด้วยวาจาและสองมือ เรื่องราวของเราย้อนกลับไปในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ยุคทองของฟุตบอลบราซิล คาร์ลอส เอนริเก ราโปโซ ชายหนุ่มผู้มีเรือนร่างประดุจเทพเจ้ากรีก เขามีกล้ามเนื้อขาที่แข็งแกร่ง ช่วงไหล่ที่กว้างขวาง และรูปลักษณ์ที่ละม้ายคล้ายคลึงกับฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์ ตำนานลูกหนังชาวเยอรมัน จนเป็นที่มาของฉายาไกเซอร์ แม้บางเสียงจะกระซิบว่า ฉายานั้นอาจได้มาจากรูปร่างที่เหมือนขวดเบียร์ยี่ห้อไกเซอร์เสียมากกว่า ในวัยเยาว์ไกเซอร์เคยผ่านอะคาเดมี่ของโบตาโฟโกและ Flamengo สโมสรชั้นนำของประเทศ เขามีศักยภาพทางกายภาพที่สมบูรณ์แบบ ขาดเพียงสิ่งเดียว คือพรสวรรค์และความปรารถนาที่จะเล่นฟุตบอลจริงๆ เขาค้นพบความจริงอันโหดร้ายว่า การจะเป็นนักเตะอาชีพนั้นต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวด และการฝึกซ้อมอันหนักหน่วง แต่เขากลับหลงไหลในวิถีชีวิตของนักเตะ เงินทอง ชื่อเสียง และผู้หญิง เมื่อโลกแห่งความเป็นจริงปฏิเสธความฝัน เขาจึงเลือกที่จะสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมา ละครฉากแรกของเขาเปิดม่านขึ้นที่สโมสรปูเอบลาในประเทศเม็กซิโก ที่นั่นไกเซอร์ในวัยหนุ่มได้เรียนรู้วิชาแรกแห่งการเอาตัวรอด นั่นคือศิลปะแห่งการเจ็บปวด ทันทีที่เซ็นสัญญาและลงสนามซ้อม เขาจะทิ้งตัวลงกับพื้น เจ็บกล้ามเนื้อ เขาบอกแพทย์เช่นนั้น ในยุคสมัยที่เทคโนโลยีทางการแพทย์ยังไม่ก้าวหน้า ไม่มีเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ หรือการสแกนที่ซับซ้อน คำพูดของนักเตะคือกฎหมาย อาการบาดเจ็บที่มองไม่เห็น กลายเป็นเกราะกำบังอันแข็งแกร่งที่สุด ที่ช่วยให้เขารอดพ้นจากการพิสูจน์ความจริงในสนาม แต่ลำพังการแกล้งเจ็บไม่อาจหล่อเลี้ยงอาชีพจอมปลอมได้ยาวนานถึง ยี่สิบหก ปี ไกเซอร์ตระหนักดีว่ากุญแจสู่ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ฝีเท้า แต่อยู่ที่เครือข่ายและวาทศิลป์ เขาไม่ใช่แค่นักเตะที่ล้มเหลว แต่เขาคือนักวิศวกรรมสังคมระดับอัจฉริยะ ไกเซอร์แทรกซึมเข้าไปในวงสังคมราตรีของริโอเดจาเนโร ผูกมิตรกับซูเปอร์สตาร์ระดับโลกอย่างโรมาริโอ เอ็ดมุนโด Bebeto และริคาโด โรชา เขาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการความสุขให้กับนักเตะเหล่านั้น คอยจัดหาปาร์ตี้ ดูแลเรื่องผู้หญิง และสร้างเสียงหัวเราะ ความสัมพันธ์นี้แน่นแฟ้น จนเมื่อซูเปอร์สตาร์เหล่านี้ย้ายทีม พวกเขามักจะยื่นเงื่อนไขกับสโมสรว่า ถ้าจะเซ็นสัญญาผม คุณต้องเซ็นเพื่อนผมคนนี้ไปด้วย ไกเซอร์จึงกลายเป็นของแถมราคาแพงที่สโมสรต้องยอมรับ และเพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้น่าเชื่อถือยิ่งขึ้น ในยุคที่โทรศัพท์มือถือเป็นของหายาก และเป็นสัญลักษณ์ของอภิสิทธิ์ชน ไกเซอร์มักจะปรากฏตัวพร้อมกับโทรศัพท์มือถือเครื่องใหญ่เท่ายุคแรกเริ่ม เขาจะยืนอยู่มุมห้องแต่งตัวหรือข้างสนามแสร้งทำเป็นคุยโทรศัพท์พ่นภาษาอังกฤษที่ฟังไม่ได้ศัพท์ เพื่อให้ประธานสโมสรหรือโค้ชเข้าใจว่าเขากำลังเจรจากับเอเย่นจากยุโรป และมีทีมยักษ์ใหญ่จ้องจะฉกตัวเขาไป มันเป็นฉากละครที่สมบูรณ์แบบ จนกระทั่งวันหนึ่งที่สโมสรโบตาโฟโก ความจริงเกือบถูกเปิดเผย เมื่อแพทย์ประจำสโมสรที่รู้ภาษาอังกฤษแอบฟังบทสนทนานั้น และพบว่าสิ่งที่ไกเซอร์พูดเป็นเพียงเสียงพึมพำไร้ความหมาย และโทรศัพท์ในมือเขานั้นเป็นเพียงของเล่นพลาสติก แต่ไกเซอร์ก็มักจะหาทางหนีทีไล่ ย้ายไปสร้างตำนานที่สโมสรใหม่ได้เสมอ ก่อนที่ความจริงจะไล่ตามทัน ทว่าละครชีวิตย่อมมีจุดพลิกผัน ฉากที่ระทึกใจที่สุดเกิดขึ้นที่สโมสร Bangu สโมสรเล็กๆ แต่ทรงอิทธิพล ภายใต้การดูแลของคาสเตอร์เดออันดราเด เจ้าพ่อมาเฟียผู้คุมธุรกิจหวยเถื่อนที่น่าเกรงขามที่สุดในบราซิล คาสเตอร์ไม่ใช่คนที่จะยอมถูกหลอกง่ายๆ เขาเบื่อหน่ายที่เห็นดาราคนใหม่ เอาแต่นั่งกินเงินเดือนในห้องพยาบาล ในบ่ายวันอาทิตย์ที่ร้อนระอุ ทีม Bangu กำลังตามหลังคู่แข่งอยู่ศูนย์ต่อสอง แฟนบอลตะโกนด่าทอด้วยความเดือดดาล คาสเตอร์หมดความอดทน สั่งการผ่านวิทยุสื่อสารลงไปที่ม้านั่งสำรองว่า ส่งไกเซอร์ลงไปเดี๋ยวนี้ วินาทีนั้นคือเส้นตาย หากเขาลงสนาม ความจริงจะถูกเปิดเผย และจุดจบกับเจ้าพ่ออย่างคาสเตอร์ อาจไม่ใช่แค่การยกเลิกสัญญา แต่อาจหมายถึงชีวิต ไกเซอร์ลุกขึ้นวอร์มอัพ หัวใจเต้นรัวยิ่งกว่ากลองเชียร์ สายตาของเขากวาดไปที่อัฒจันทร์ และในเสี้ยววินาทีแห่งสัญชาตญาณเอาตัวรอด เขากระทำสิ่งที่โลกต้องตะลึง แทนที่จะวิ่งลงสนาม ไกเซอร์กระโจนเข้าหาแฟนบอลที่ตะโกนด่าทออยู่ข้างสนาม และเริ่มเปิดศึกชกต่อย ผู้ตัดสินวิ่งเข้ามาพร้อมใบแดงไล่เขาออกทันที ไกเซอร์ถูกไล่ออกก่อนที่จะได้สัมผัสลูกฟุตบอลในสนามแม้แต่วินาทีเดียว บรรยากาศในห้องแต่งตัวหลังเกมเงียบสงัดดังป่าช้า คาสเตอร์เดินเข้ามาด้วยโทสะที่พุ่งพล่าน เตรียมจะชำระแค้น แต่ไกเซอร์คุกเข่าลง น้ำตาไหลอาบแก้ม และเริ่มบทละครโศกนาฏกรรมที่เขาคิดสดขึ้นเดี๋ยวนั้น พระเจ้าพรากพ่อแม่ผมไปตั้งแต่ผมยังเด็ก ไกเซอร์สะอื้น แต่พระองค์ประทานพ่อคนใหม่มาให้ผม นั่นคือคุณ และเมื่อพวกมันตะโกนด่าคุณว่าโจร ว่าขี้ยา ผมทนไม่ได้ ผมต้องปกป้องเกียรติของพ่อผม คำลวงที่ห่อหุ้มด้วยความกตัญญูจอมปลอมนั้น ทรงพลังยิ่งกว่ากระสุนปืน คาสเตอร์เดออันดราเด เจ้าพ่อผู้โหดเหี้ยม ถึงกับอ่อนระทวยด้วยความซาบซึ้ง เขาเดินเข้าไปสวมกอดไกเซอร์ จูบที่หน้าผาก และแทนที่จะสั่งฆ่า เขากลับสั่งให้ต่อสัญญาไกเซอร์ออกไปอีก หก เดือน พร้อมเพิ่มเงินเดือนให้อีกสองเท่า เขาเอาตัวรอดมาจากปากเหวแห่งความตายมาได้ ด้วยลิ้นเพียงอย่างเดียว
ตำนานของไกเซอร์ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในบราซิล เรื่องเล่าขานนำพาเขาข้ามน้ำข้ามทะเลไปถึงยุโรป ที่สโมสรกาเซเล็กอาจักซิโอ บนเกาะคอร์ซิกา ประเทศฝรั่งเศส การเปิดตัวนักเตะใหม่จากบราซิล คือวาระแห่งชาติ แฟนบอลนับพันแห่แหงมาที่สนามซ้อม เพื่อยลโฉมลีลาแซมบ้า นี่คือหายนะที่รออยู่ ตามธรรมเนียม นักเตะต้องเดาะบอลโชว์ ต้องยิงประตูให้แฟนๆได้เฮ แต่ไกเซอร์รู้ดีว่าถ้าบอลแตะเท้าเมื่อไหร่ เวทมนต์จะเสื่อมคลายทันที เขาเดินลงสู่สนาม มองเห็นลูกฟุตบอลวางเรียงรายอยู่ เขายิ้ม รอยยิ้มที่สว่างไสว และเริ่มเตะลูกบอลเหล่านั้น เตะอัดเข้าไปในกลุ่มแฟนบอลบนอัฒจันทร์ทีละลูก ทีละลูก เขาเตะบอลทิ้งจนหมดเกลี้ยง พร้อมกับจูบตราสโมสรที่อกเสื้อ พรมจูบไปทางแฟนบอล ตะโกนบอกรักพวกเขา แฟนบอลต่างโห่ร้องด้วยความคลั่งไคล้ แย่งชิงลูกบอลที่ระลึกจากซูเปอร์สตาร์ผู้ใจบุญ และในสนามก็ไม่เหลือลูกบอลให้เขาต้องพิสูจน์ฝีเท้าแม้แต่ลูกเดียว เขาเปลี่ยนการทดสอบทักษะให้กลายเป็นการแสดงคอนเสิร์ต และเขาก็รอดตัวไปได้อีกครั้ง ไม่เพียงเท่านั้น เขายังเชี่ยวชาญศิลปะการสวมรอย เขาเคยอ้างว่าตนเองคือส่วนหนึ่งของทีมอินดิเพนเดนเต้ชุดแชมป์โลก โดยอาศัยความสับสนของชื่อที่คล้ายกันกับนักเตะตัวจริงอย่างคาร์ลอส เอนริเก้ เขาขโมยเกียรติยศของผู้อื่นมาสวมใส่ราวกับเสื้อคลุมราคาแพง เพื่อตบตาเหยื่อรายต่อไป หลอกลวงแม้กระทั่งเพื่อนสนิทอย่างเรนาโต กาอูโช โดยการปลอมตัวเป็นเรนาโตในไนท์คลับ เพื่อรับสิทธิพิเศษ จนเรนาโตตัวจริงเข้าคลับไม่ได้ ซึ่งแทนที่เรนาโตจะโกรธ เขากลับมองว่ามันเป็นเรื่องตลก และกลายเป็นเพื่อนรักกันในที่สุด
คำถามที่ค้างคาใจใครหลายคนคือ ทำไม ทำไมสโมสรระดับโลก เพื่อนร่วมทีม และวงการฟุตบอล ถึงยอมให้ชายคนนี้หลอกลวงอยู่ได้นานเกือบสามทศวรรษ คำตอบอาจซ่อนอยู่ในรากเหง้าของวัฒนธรรมบราซิลที่เรียกว่า มาลันดราเจม วิถีแห่งคนเจ้าเล่ห์ที่ใช้ไหวพริบเอาตัวรอดจากการกดขี่และความยากจน ไกเซอร์คือร่างอวตารของจิตวิญญาณนี้ เขาไม่ได้เป็นเพียงแค่นักต้มตุ๋น แต่เขาคือ Malandro ที่สังคมทั้งรักทั้งเกลียด ในห้องแต่งตัวที่เต็มไปด้วยความกดดัน ไกเซอร์คือคนที่ทำให้ทุกคนผ่อนคลาย เขาคือผู้นำปาร์ตี้ คือพี่เลี้ยงที่คอยปกป้องนักเตะรุ่นน้อง และคือเกราะกำบังให้นักเตะรุ่นพี่ เขาดูแลแม้กระทั่งนักเตะที่มีปัญหาแอลกอฮอล์เพื่อให้เพื่อนกลับมาลงสนามได้ เขาไม่ได้ขายฝีเท้า แต่เขาขายความสุขและความกลมเกลียว ซึ่งเป็นสินค้าที่มีค่ามหาศาลในทีมฟุตบอล ผมต้องการอยู่ในหมู่นักเตะ ผมแค่ไม่อยากเล่นฟุตบอล ไกเซอร์เคยสารภาพไว้เช่นนั้น สำหรับเขาฟุตบอลไม่ใช่กีฬา แต่มันคือใบผ่านทางสู่ชีวิตที่ดีกว่า และเขาก็ใช้สิทธินั้นอย่างคุ้มค่าที่สุด งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา เมื่อโลกก้าวเข้าสู่ยุคอินเทอร์เน็ต ข้อมูลข่าวสารเดินทางเร็วกว่าคำลวง เวทมนต์ของไคเซอร์เริ่มเสื่อมคลาย เขาแขวนสตัด สตัดที่แทบจะไม่เคยเปื้อนดินโคลนและรอยหญ้าเลยสักครั้งในชีวิต ปัจจุบัน Carlos Kaiser ใช้ชีวิตอย่างสงบในฐานะเทรนเนอร์ส่วนตัว เรื่องราวของเขาไม่ได้ถูกจดจำในฐานะอาชญากรร้าย แต่กลับกลายเป็นตำนานบทหนึ่งที่โลกฟุตบอลต้องจารึกด้วยรอยยิ้มปนความทึ่ง เขาคือเครื่องเตือนใจว่าในวงการที่เต็มไปด้วยเม็ดเงินมหาศาลและความบ้าคลั่ง บางครั้งเราก็มองข้ามความจริงที่อยู่ตรงหน้า เพียงเพราะเราหลงไหลในภาพฝันที่สวยงาม เขาอาจไม่ได้ฝากประตูสวยๆ หรือถ้วยรางวัลไว้ในตู้โชว์ แต่สิ่งที่ Carlos Kaiser ฝากไว้ คือมหากาพย์แห่งการเอาตัวรอดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เขาคือผู้เล่นที่เล่นกับระบบได้เก่งกาจกว่าเล่นกับลูกบอล และในท้ายที่สุด หากชีวิตคือการแสดง เขาก็สมควรได้รับรางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมตลอดกาล